โอ้โหแพ็คมาโคตรดีเลย ไป แกะดูกันข้างในคืออะไร ทีวีขนาด สามสิบสอง นิ้วนะครับเพื่อนๆ ในราคาไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาท เพื่อนๆ ลองดูสีของภาพที่ได้ออกมาดิ ให้สีสันสดใสสวยงามเลยนะครับ ราคาดีมาก วันนี้สิ้นเดือนนะ ใครอยากได้เอาไปดูทีวี มีพอร์ตต่อทีวีให้ ใครอยากได้เอาไปต่อพวกกล่อง Android กล่องทีวีที่เป็นข้างนอกนะ ก็ต่อได้เพราะมี เอช ดี เอ็ม ไอ ให้อีก สอง ช่อง ใครจะเอาไปเป็นมอนิเตอร์คอมพิวเตอร์ก็มีช่องต่อคอมพิวเตอร์ให้ด้วย มี ยู เอส บี ให้อีก สอง ช่องมาเรียกได้ว่ามาแบบครบครันเลยนะครับ เมนูฟังก์ชันภาษาไทยใช้งานเข้าใจง่าย ผมซื้อมาต่อกับกล้องวิดีโอแบบนี้ ต่อเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ เส้นเดียวใช้ได้เลยเพื่อนๆ อ่ะผมจะให้ดูมีมอกนะครับ มีรับประกันให้อีก สาม ปี อ่ะเพื่อนๆดูสีภาพเป็นไง สดใสไหมมาลองฟังพลังเสียงกัน <laughs> เป็นไงเพื่อนๆ ผมบอกแล้วว่าคุณภาพเกินราคา ผมได้มาในราคาไม่ถึง สองพันห้าร้อย บาท สามสิบสอง นิ้ว แต่ผมไม่ได้ใช้แบบสมาร์ททีวีนะ ใครอยากได้แบบสมาร์ททีวีเพิ่มอีก สี่ร้อย กว่าๆก็ได้สมาร์ททีวีแล้ว แล้วมีให้เลือกตั้งแต่ สิบห้า นิ้วจนถึง ห้าสิบ นิ้วเลย ใครอยากได้ไซส์ไหนไปเลือกเอาเลย สินค้าดีมีคุณภาพราคาถูกแบบนี้รีบๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรโมชั่น flash sale ช่วงสิ้นเดือน ผมปักพิกัดไว้แล้วที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือตรงนี้เลยครับ